ช่วงนี้ซันกำลังคุยกับใครจิ้นกับใคร in love กับใคร อินกันหนักอยู่เหมือนกัน มีคนบอกว่าอยากให้ซันทำคลิปด้วยกัน ซันจะท้าทีมแข่ง challenge เล่นมุกจีบกัน ป๊าป๊าขา
ครับ
ระหว่างหมากับแมวป๊าป๊าชอบหนูไหมคะ ไม่เขินหรอทำไมกูเขินเองวะแม่งอะไรวะ แล้วสรุปป๊าป๊ารักหนูไหม แล้วกูจะถามให้ตัวเองเขินทำไมอ่ะ จะแพ้ไม่ได้ปะวะ
เป็นแฟนกันนะ
หึ สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official นะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ใครที่ติดตาม ไอ จี ซันนะคะ ก็จะรู้ว่าช่วงนี้นะคะซันแบบกำลังคุยกับใครจิ้นกับใคร in love กับใคร ทุกคนใครที่ติดตาม ไอ จี ซันหรือยังไม่ได้ติดตามก็ไปติดตามได้ที่ ไอ จี นี้นะคะ ทุกคน นั่นแหละ ใครที่ติดตามแล้วก็แสดงว่าต้องรู้นะคะ ก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าคือซันคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้คบกันยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ซึ่งทุกๆคนก็อินกันหนักอยู่เหมือนกันจิ้นกันหนักเหมือนกันอยู่นะเราอะแล้วก็มีคนบอกว่าอยากให้ซันทำคลิปด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ว่าระยะทางมันก็ไกลด้วยเนาะและอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ยังโควิดแบบยังระบาดหนักอยู่ก็เลยยังไม่อยากเดินทางไปไหนนะคะ วันนี้มันก็เลยเกิด challenge นี้ขึ้นมานะคะ เป็น challenge ที่ว่าซันจะท้าทีมแข่ง challenge เล่นมุกจีบกัน เพราะว่าซันกับทีมเล่นมุกจีบกันในไลฟ์สดบ่อยมากแล้วจนทุกคนก็ชอบแล้วก็เขินกันหนักมากนะคะ ก็คือเอาง่ายว่าแบบหวานใส่กันบ่อยๆอะไรอย่างนี้จนคนอื่นเขาแบบเขินตามไปด้วยอินตามไปด้วยแล้วนะคะ ทุกคน แต่ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เปิดการมองเห็นให้คลิปซันเนาะก่อนจะไปดูนะคะคอมเมนต์ไว้ก่อนเลยค่ะ ทุกคนว่าใครจะชนะ ทุกคนคิดว่าใครฉันว่ายังไงซันก็ชนะทีมเป็นคนขี้เขินไงแต่ว่าซันชนะชัวร์ปะเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าใครจะชนะ
ทุกคนครับอยู่ดีๆซันก็มาบอกว่าจะมาเล่น challenge จีบกันใครหลุดเขินก่อนแพ้ฉันก็ไม่จีบสาวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ทีมเป็นคนขี้เขินไง
เราดู skill การจีบสาวของทีมแล้วกัน
ไปทุกคนเราไปโทรหาทีมกัน นี่ไง
ฮัลโหล
อะโด
อะไร
ทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรนั่งเฉย
หนูจะชวนป๊าป๊าเล่นมุกจีบกัน ใครเขินก่อนแพ้ เอาป่ะกล้าเล่นป่ะ
ก็มาก็มาดิไม่เคยกลัว
เขาเขาว่าเขาก็ชนะป๊าป๊าอยู่แล้ว
ก็ลองดูก็ลองลองดูอย่าเพิ่งพูด
เขาเขาชนะอยู่แล้วยังไงเขาก็ชนะ จริงป๊าป๊าเป็นคนขี้เขินน่ะ
ลองลองดูลองดู
อ่ะเอาปะล่ะเริ่มเลยนะ
ก็มาก็มาดิครับ
ได้มา ป๊าป๊าขา
คร
ระหว่างหมากับแมวป๊าป๊าชอบหนูไหมคะ
ชอบครับ
ฉันว่ายังไงฉันก็ชนะ ไม่เขินหรอ
เขากลัวโทรศัพท์จะระเบิดอะดิ
ทำไมอ่ะ
เพราะความน่ารักของเธอมันแน่นเกินไป เป็นไง
หนูแค่ขำหนูไม่ได้เขินหนูแค่ขำมันแน่นขนาดนั้นเลยเหรอแน่นเอียดอ่ะ
จะระเบิด <laughs>
ป๊าป๊าว่าแบบปกติป๊าป๊ายืนซ้ายหรือยืนขวาแบบป๊าป๊าดูดีกว่ากันอันไหนด้านไหน
ด้านขวา
แต่ป๊าป๊าเชื่อไหมป๊าป๊าจะหล่อที่สุดเมื่อยืนข้างเขาเลย
มันมันมีอะไรติดพันเฉยๆครับ
ป๊าป๊า
เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไร
เขินเลยแม่
บีพึ่งอ่ะ
พึ่งอะไรเขาไม่กลัวพึ่ง
เพิ่งรู้ว่าเขารักเธอไปแล้ว โอเคต่างคนต่างกินกันไม่ลง
อี ตาเขาตาเขาตาเขา
อะไรครับ
หันอีกข้างหนึ่งไม่ได้หรอ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูไม่อยากรักป๊าป๊าข้างเดียว คีมีโรโต
คิมิโนโตะ ตั้งแต่เขารู้จักเธอมา
อืมอืมอืม
เขาตาบอดสีนะเขาเพิ่งตาบอดสีเนี่ย
เป็นไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาแบบมองโลกนี้เป็นสีชมพูไปเลย
ป๊าป๊าพูดชอบห้าครั้งนี้
ชอบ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 
พูดชอบอีกห้าครั้ง
ชอบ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 
ขออีกห้าครั้ง
ชอบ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 
ป๊าป๊าชอบหนูปะ
ชอบ
ชอบเหรอชอบหนู
เออ
ทำไมกูเขินเองวะแม่งอะไรวะแต่ว่าฉันชนะชัวร์
เธอเปิดบัญชียัง
เปิดแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเอาใจไปฝากเอาใจไปฝาก ฝากได้เปล่า
แต่ว่าฉันชนะชัวร์เขาโคตรเครียดเลยป๊าป๊าช่วงเนี้ย
ทำไม
แบบเครียดจริงนะหาของไม่เจอกำลังหารักแท้อยู่
ก็เขาเนี่ย
เอาฮุกสวนหนอ
เออ เจอหมัดฮุกหมัดฮุกสวน What? ฮุกสวนเลย
โยกหน้าโยกหน้า
ฮุกสวนไปเลย
อืม จะแพ้ไม่ได้ปะวะ
เพราะว่าเราถอด square root มันยากเลยใช่ปะ
อืมยากดิ
ถ้าจะถอดใจให้เธอ โคตรยากเลย
แกล้งตายแป๊บได้ป่ะป๊าป๊า
ได้ครับครับ
แล้วสรุปป๊าป๊ารักหนูไหม
รักดิ
แล้วกูจะถามให้ตัวเองเขินทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่มุกนะ
ฮะ
อันนี้ไม่มุก
พอป๊าป๊าแป๊บนึงเลิกเลิกเล่นกันแป๊บนึงเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำหนูขอไปอาบน้ำก่อนได้ป่ะแล้วเดี๋ยวมาเล่นต่อ
ก็ได้ โอเคโอเค
เคลียร์ครับเดี๋ยวหนูโทรไป ทุกคนฉันเกือบแพ้หลายรอบแล้วฉันเขินเองอะขนาดเล่นมุกเองยังเขินเองเลยเอาอะไรก่อนแต่ว่าคือตอนนี้มันดึกแล้วไงทุกคนไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อนะคะไปทุกคนค่ะก่อนจะไปอาบน้ำนะคะซันก็ต้องล้างหน้าก่อนนะทุกคนซึ่งซันใช้ตัวนี้เลยนะคะทุกคนนี่เจ้าตัว Panelly ที ที Acne Whip Foam นั่นเองเป็นโฟมล้างหน้าแบบวิปนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัว Panelly เนี่ยคือซันรีวิวไปหลายคลิปมากแหละเพราะของเขาดีจริงคือมันจะเด่นเรื่องแบบช่วยรักษาสิวลดลดรอยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้คือแบบซันสิวขึ้นหนักมากด้วยที่ว่าฮอร์โมนด้วยใส่แมสด้วยเจ้าตัวนี้เลยนี่เวลาใช้ก็แบบนี้มันเป็นเนื้อวิปโฟมแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างเลย วิโฟมเขาเนี่ยนิ่มมากทุกคนอาจจะดูนะเดี๋ยวซันตีฟองให้ดู คือฟองตีขึ้นง่ายมากทุกคนแล้วบอกเลยนะว่า ฟองเขาเนี่ยนุ่มมาก เจ้าตัววิโฟมเขาเนี่ยมันนุ่มแบบนุ่มมาก เขาจะเด่นเรื่องแบบการรักษาสิวลดสิวแบบดีมากๆนะคะ เพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยทำมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน และอย่างเช่นคนที่ผิวแห้ง ผิวผสมผิวมันนะคะ เขาจะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะทุกคนฉันก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดชอชิงเนอร์ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วดีกว่า ตอนนี้ฉันก็อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวพร้อมนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ลองดูเวลาใช้โฟมล้างหน้านะคะ บอกเลยว่าผิวหน้าไม่แห้งแน่นอน เพราะว่าเขาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยไปเดี๋ยวเราไปโทรหาทีมกันต่อค่ะทุกคนดูซิว่าวันนี้ challenge ใครจะแพ้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อันนี้ทำอะไรอยู่
หน้าหน้าสดเหรอ
อือฮึ
หน้าสดยังสวยเลย
ตลกตลกและขอร้อง
สวยจริง
เดี๋ยวเว้ยขอร้อง
ไม่เวอร์ก็สวยเห็นสวยก็บอกว่าสวยดิ
โอ้
หน้าสด
ป๊าป๊าแต่หนูเลยจะบอกนะ ถ้าสมมติว่าแบบอยากหน้าสด อยากแบบอยากหน้าสดสวยอะให้ใช้เพนเนลลี่นะ แต่ถ้าสมมติอยากมีแฟนดีๆให้ใช้หนูนะรู้ปะ ไม่เขินหนอ
เบเบว่ะเบเบจัดอะเบจัดอะบ้านไฟดับปะเคยไฟดับปะ
เคยดิบ้านใครไม่เคยไฟดับบ้าบอคอแตก
ตอนไฟดับอะเขาอยู่ได้เว้ยแต่ตอนขาดเธออะอยู่ไม่ได้
โอ้ป๊าเล่นมุกอะไรอ่ะ หนูยังไม่เขินเลยไม่ผ่าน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 
ยังมีเยอะยังมีเยอะ
ยังมีอีกเหรอ
มีเบเบไปก่อนละกันเบเบไปก่อน
นี่ยังเบอีกเหรอป๊าป๊าไม่เบแล้วปะ
เดี๋ยววันนี้ดอกเขินอ่ะ
มีดอกเขินด้วย
แค่อะไร
ไอตัวนี้เหรอ เนี่ยตัวนี้มันเป็น Penelli ที ที Intense Serum แบบว่าซึ่งมันเป็นเซรั่มแบบเนื้อเข้มข้นสูตรพิเศษ มันช่วยแบบเรื่องลดสิว กระชับรูขุมขน คือแบบถ้าสมมติป๊าป๊ามีสิวอะไรเงี้ย คือแบบใช้เจ้าตัวเนี้ยแบบดีมากเลยนะ แบบสารสกัดเขาอะมามาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีสีไม่มีสารกันเสีย ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ซึ่งบอกเลยว่าแบบปลอดภัยแน่นอน คนแบบผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน
แล้วราคาเป็นไง
ไม่แพงและอีกอย่างหนึ่งนะ บอกเลยว่าแบบเขาอะได้รับการรับรองออร์แกนิกด้วยนะ
น่าสนใจหาซื้อยากหรือเปล่า
หาซื้อไม่ยากเลยป๊าป๊าหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Watsons EVEANDBOY ร้านค้าทั่วไปที่แบบขายของอะหาซื้อได้ง่ายมาก
ใกล้ตัวเกิน
แน่นอน บอกแล้วดีคุ้มราคาด้วย
ต้องไปหาซื้อบ้างละหาครีมดีๆบำรุงผิวหน้าได้แล้วแบบจะหาแฟนดีๆได้จากที่ไหนหาจากเธอได้เปล่า
ได้
เป็นแฟนกันนะ
หึ
เป็นแฟนกัน
กูขอตายแป๊บ อะไรวะ โอเคทุกคนพอก่อนพอแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้วซันไม่ไหวแล้ว
สรุปเป็นยัง
ฮะ
สรุปเป็นยัง
ซันยอมแพ้ซันยอมแพ้ก็ได้บายพอแล้วบ๊ายบายแค่นี้แหละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ที่ช่องซันด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับใครที่ชอบให้ซันทำคลิปกับทีมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ได้ว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีก วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบุยป๊าป๊าไปพูดก่อนสรุปเป็นแฟนกันนะสรุปเป็นแฟนกันนะ